ทุกคนว่าจะรอดปะไปดูได้ในคลิปนี้เลยจ้า รีวิวแป้งพริ้ม by พิมรี่พายทดสอบให้ดูระหว่างวันทดสอบความกันน้ำกันเหงื่อคุมมันท้ายคลิปนะครับทุกคนเดี๋ยวฟาอันจะมีทดสอบแบบว่าใช้น้ำราดให้ดูเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยมันกันน้ำจริงๆหรือเปล่านะครับทุกคนไปดูกันเลย ราคาแอบแรงค่อนข้างที่จะแบบแรงเลยนะฮะทุกคนทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอันสุดติ่งมาอีกแล้วนะครับทุกคนคลิปนี้ก็คือตามหัวข้อคลิปเลยนะครับฟาอันจะมารีวิวแป้งพริ้ม by พิมรี่พายนะครับทุกคนอันนี้คือฟาอันก็สั่งมาทั้งสามเบอร์นะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งสามเบอร์เนี่ยคือมันจะแบบเข้ากับผิวเราอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนอ่านี่นะเป็นเงินทั้งหมด สองพันเจ็ดสิบ นะเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับด้านข้างด้านหลังจะเป็นโทนขาวทองนะครับแล้วก็ตรงนี้นะตรงนี้จะเป็น คิว อาร์ code ช่องทางการสั่งซื้อนะเป็นช่องทางการสั่งซื้อนะครับทุกคนด้านหลังเดี๋ยวเรามาอ่านคำเคลมของเขากันบ้างกันก่อนดีกว่าว่าคำเคลมของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะก็พริม by พิมรี่พาย Royal Jelly Manuka Honey Foundation Powder เป็นแป้งอัดแข็งผสมรองพื้นเนื้อละเอียดบางเบาช่วยปกปิดให้ดูเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติเนื้อแป้งติดทนกันน้ำกันเหงื่อควบคุมความมันแล้วก็ผิวเนียนกระจ่างใสปกป้องผิวจากแสงแดดไม่ให้หมองคล้ำระหว่างวันแล้วก็บำรุงด้วยก็พวกแบบนมผึ้งนะครับเพิ่มความยืดหยุ่นของผิวอำพรางริ้วรอยรูขุมขนแลดูเล็กลงไม่อุดตันผิว key point หลักๆเลยก็คือกันน้ำกันเหงื่อกันน้ำกันเหงื่อนี่คือ key point หลักๆที่เขาแบบเคลมมาเลยนะครับแล้วก็ยิ่งโดนน้ำยิ่งผ่องอันนี้คือเขาพูดเองเลยซึ่งอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจของเขานั่นเองนี่ ประมาณนี้เลยทุกคนเป็นแพ็กเกจของเขานะด้านหน้าจะเป็นรูปพิมรี่พายอ่ะแล้วก็ไอ้ตรงนี้จะเป็น detail เหมือนหนังอ่ะเป็นแบบ feel หนังๆหน่อยอ่ะก็ตรงนี้ เป็นพลาสติกนะฮะทุกคนความหกร้อยเก้าสิบอ่ะความคาดหวังอ่ะมันแบบค่อนข้างที่จะเบามากเลยอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะแต่ว่าแค่บอกว่าในในในความรู้สึกของฟานะมันน่าจะไม่ใช่พลาสติกแบบนี้เปิดปุ๊บเป็นเจอกระจกอย่างนี้นะครับกระจกก็ส่องได้เลยนะไม่ต้องไม่ต้องลอกออกคือบางแบรนด์แป้งจะต้องลอกออกซึ่งชอบนะขี้เกียจลอกอันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้ต้องชมหน้าแป้งก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ เป็นแบบรูปพิมรี่พายปั๊มเอาไว้เหมือนตรงนี้เลยเปิดมาก็จะเจอกับพับ พับเป็นพับเป็นพับแป้งแบบทั่วไปอ่ะมันไม่ใช่พับกำมะหยี่ที่เป็นพับแบบขนๆอะอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ นุ่มนะค่อนข้างมีความยืดหยุ่นเลยทีนี้เรามาดูในเรื่องของเนื้อแป้งกันกว่าเนาะก็คือเนื้อแป้งสีต่างๆเนาะเพราะฝาเนี่ยตำมาทั้งสามสีเลยนะฮะทุกคนอ่ะฝาให้ดู ความต่างอ่ะ หนึ่ง สอง สามนี่หนึ่ง สอง สามนะครับทุกคนอืมสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตเลยก็คือว่าใครที่อยากจะแบบดูที่กล่องว่าแบบอุ้ยหนึ่ง สอง สามที่กล่องมันก็จะมีชาร์ตสีอยู่ใช่ไหมถ้าจะดูตรงนี้แนะนำว่าต้องดูด้านในนะครับเพราะว่าสีมันค่อนข้างที่จะไม่ตรงเออให้ดูรู้สึกว่าแป้งจริงอ่ะมันมีความมืดกว่านะความเข้มกว่าตรงชาร์ตตรงนี้เห็นปะ เห็นปะคือในกล้องอาจจะไม่ได้แบบเห็นชัดขนาดนั้นนะแต่ของจริงอ่ะคือเป็นอย่างนั้นนะครับอ่ะเบอร์สามชัดสุด ดู อันนี้อมเหลืองเห็นไหม มีความอมเหลืองแต่แป้ง ดูเองเลยทีนี้เรามาในเรื่องของสีกันบ้างดีกว่านะครับทุกคนแนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยากจะลองตรงสีทุกคนอยากจะ test สีเนาะให้ test ตรงหน้าเลยนะครับเพราะว่าแขนกับหน้าเราอ่ะเห็นไหมสีก็ไม่เท่ากันแล้วบางทีมา test ตรงนี้มันไม่วอกแต่ถ้ามาทาตรงหน้าเอาวอกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเริ่มกันที่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเลยนะครับขอดมก่อน มีความแบบหอมๆนะอันนี้ชอบนะกลิ่นหอมหอมแบบละมุนละมุนไม่ได้รู้สึกว่าแบบหอมหอมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบนั้นเบอร์หนึ่งนะ อ่ะเบอร์หนึ่งนี่คือเบอร์หนึ่งนะฮะทุกคนต่อไปเบอร์สองอันนี้คือหาสีที่โอเคกับฝาอันนะ รู้สึกว่าแบบอ่ะให้ดูฝาอันให้ดูเลยแล้วกันนะเนี่ยเวลาถูอ่ะมันมีความ fall out ออกมาเห็นไหม มันจะเป็นฝุ่นๆนิดนึงอ่ะคือเนื้อมันไม่ได้ไปแบบมันมันไม่ได้เรียบไปแบบเรียบแบบนั้นอ่ะคือมันเห็นไหมคือมันจะไม่ได้แบบเสมอมันจะไม่ได้เรียบอ่ะมันมีความเป็นฝุ่นๆนิดนึงนะอ่ะหนึ่งสองสาม เบอร์ที่รู้สึกว่าโอเคกับฝาน่าจะเป็นเบอร์สองแต่โทนเนี่ยมีความเหลืองอันนี้ต้องชมพอมาอยู่บนบนหน้าฝานะค่อนข้างที่จะมีความเหลืองคือคิดว่าน่าจะเข้ากับผิวคนไทยได้ดีเลยเราก็จะทาทั้งแบบพับข้างหนึ่งนะแล้วก็ฟานก็จะใช้แปรงในการทาอีกข้างหนึ่งเพราะว่าแม่พิมพ์เป็นคนบอกเองว่าถ้าเกิดว่าอยากได้หนาให้ใช้พับอยากได้เบาให้ใช้แปรงอันนี้คือสิ่งที่แบบแม่พิมพ์พูดเราก็จะมาลองดูว่าสิ่งที่แม่พิมพ์พูดเนี่ยมันจะคือเรื่องจริงหรือเปล่าแล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้คือฟานบำรุงผิวมาแบบดีมากเมื่อคืนโบกเซรั่มเพิ่มความชุ่มชื่นเพิ่มมอยเจอไรเซอร์เยอะมากแล้วก็เมื่อกี้ก็ทาเป็นมอยเจอไรเซอร์ของคลินิกไปน้องมอยเจอร์เซิร์ชไปนะครับแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาเพิ่มอีกนิดนึงเพิ่มอีกก็คือสเปรย์น้ำแร่ ก่อนก่อนที่จะทาแป้งเนาะคืออันนี้เดี๋ยวกลัวว่าทุกคนจะหาว่าลำเอียงไงคือส่วนตัวฟ้าน่ะไปศึกษามาแล้วไปดูมาแล้วค่อนหลายๆคนก็ค่อนข้างที่จะบอกว่าคนผิวแห้งเนี่ยไม่ค่อยรอดเท่าไหร่เราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยทำให้ผิวชุ่มชื่นเข้าไว้ซึ่งต้องบอกว่าพื้นฐานผิวของฟ้านะทุกคนเป็นคนผิวมันคือจริงๆผิวผสมแต่ว่ามันค่อนไปทางมันนะครับแล้วก็จะมีความแห้งตรงบริเวณร่องจมูกแล้วก็ตรงคางส่วนเรื่องรอยที่มีก็จะมีเป็นรอยสิวบริเวณนี้นิดหน่อย นะนิดหน่อยนี่ตรงนี้ นะครับแค่นั้นเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มทากันเลยนะครับที่เราใช้ได้ก็คือเบอร์สอง สี Natural นะฮะฟานจะใช้พับฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะใช้แปรงก็แล้วกันเดี๋ยวเรามาเริ่มฝั่งที่ใช้พับกันก่อนเลยนะฮะทุกคนนี่วิธีการทานะครับทุกคนก็คือกดเนาะ เท่าที่รู้สึกคือเนื้อแป้งมันไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะคือพอมันไม่แน่นอ่ะทุกคนแล้วมันก็จะไม่ปกปิดอ่ะให้ดูรอยสิวเห็นไหมเห็นไหมยังมีรอยสิวฝาลางๆอยู่เห็นปะเนี่ยยังมีอยู่นะครับแสดงว่ามันก็ไม่ได้แบบหนาขนาดนั้นนะแต่ฟาอันกลับชอบเนื้อแป้งของเขานะคือมันรู้สึกว่ามันมันดีกว่าที่คิดอ่ะมันดีกว่าที่แบบตอนเราเต็มใจว่าแบบอุ้ยฉันไม่ชอบแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยกลับชอบว่ะพอลงด้วยพับอ่ะดูดิคือรู้สึกว่ามันไม่ได้หนาขนาดนั้นอ่ะใช่ยัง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 มีความเป็นผิวอ่ะคือด้วยความที่อย่างอย่างที่บอกว่าฟาอันอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการการปกปิดมากมายขนาดนั้นมันก็เลยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์สำหรับฟาอันนะครับต่อไปฝั่งใช้แปรงกันบ้างมันจะมีความบางเบาลงเยอะไหม อ่ามีความ fall out นะว่าไปเป็นฝุ่นเลย เฮ้ยเบาจริงนะคือคือดูเป็นผิวเลยอ่ะคือดูเป็นผิวเลยทุกคน สวยเฉยให้ดูอันนี้คือทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่ลงพับนะฮะทุกคนเห็นไหมก็จะมีความแน่นๆหน่อยแต่ฝั่งนี้ ส่วนตัวฟ้าอันนะชอบฝั่งนี้คือมันมีความแบบเบา โอเคทุกคนก็ตอนนี้คือทาแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวฟ้าอันขอตัวไปแต่งหน้า finish look ที่เหลือก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบความติดทนความกันน้ำกันด้วยว่ามันจะจริงหรือเปล่านะฮะทุกคนไปดูกันอ่าโอเคครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็น finish look ของฟ้าอันในวันนี้นะคือพอแต่งหน้ามาแล้วโคตรละมุนออกมาอีกอะแบบมันยิ่งสวยขึ้นไปอีกอะทุกคน ตอนระหว่างแต่งหน้าเมื่อกี้เนาะก็แบบว่ามานั่งคิดว่าเออทำไมมันถึงมันถึงเป็นอย่างนี้เนาะคิดว่าอาจจะเกิดจากหนึ่งฟ้าอันเตรียมผิวมาดีมากๆเลยเมื่อคืนก็แบบโอ้โหโบกแบบยิ่งกว่ามาร์กหน้านะฮะทุกคนแล้วก็เมื่อกี้ก่อนจะแต่งหน้าก็โบกเป็นมอยเจอไรเซอร์ไปแบบค่อนข้างที่จะเยอะให้ผิวมันชุ่มชื้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาทาก็ไม่มีความเป็นคราบไม่มีความเป็นอะไรเนาะอันนี้คือต้องชมปกติแป้งอ่ะถ้าเกิดถ้าเป็นแป้งตลับที่เนื้อไม่ดีจริงๆนะแป้งพับเนื้อไม่ดีจริงๆนะถ้าทาโดยที่ไม่ได้ลงรองพื้นก่อนแล้วทาเป็นพับแป้งเดี่ยวๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นคราบที่แก้ไม่ได้อะเออแต่อันนี้ไม่เป็น ดูดิ ผิวเนียนเลยตอนเนี้ยยิ่งปล่อยเวลานานมันยิ่งแบบกลืนกับผิวอะอันนี้คือไม่ไม่ได้อวยนะแต่ว่ามันคือความรู้สึกจริงๆอะเนาะซึ่งในกล้องทุกคนก็น่าจะเห็นนะตอนนี้ยอมรับแหละแอบอคติด้วยความที่มันมีกระแสอะไรต่างๆแต่พอใช้จริงๆแล้วเฮ้ยมันมันมันไม่ใช่ว่ะเออกลับชอบด้วยซ้ำโดยเฉพาะฝั่งนี้ฮะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราจะไปกินชาบูกันคือวันนี้คือ plan วันนี้คือ plan หลายอย่างมากนะครับอย่างแรกเลยก็คือกินชาบูเดี๋ยวไปดูกันว่าทาแป้งพริ้ม by พิมรี่พายไปกินชาบูเนี่ยมันจะรอดหรือเปล่านะทุกคนอืมซึ่งตอนนี้เป็นเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวมาดูกันว่าสักประมาณเที่ยงคืนเดี๋ยวระหว่างนี้เราก็จะอัปเดตตลอดจะสิ้นสุดการทดสอบตอนเที่ยงคืนนะก็แปดชั่วโมงพอดีเลยจะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับคนแล้วก็เดี๋ยวจะแบบอัปเดตเป็นช่วงๆแล้วกันเฮ้ยหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเป็นยังไงสองชั่วโมงผ่านไปเป็นยังไงนะครับทุกคนไปดูกันเลย ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงชาบูกันแล้วนะฮะทุกคนนี่มีผู้ร่วมอุดมการณ์มาด้วยนะฮะกินอย่างเดียวไม่ทำอะไรตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะห้าโมงแล้วนะครับยังไม่ห้าโมงนะยังไม่ผ่านหนึ่งชั่วโมงนะก็หน้ายังแบบฉ่ำเลยยังแบบ matte แบบ matte matte จริงก็เดี๋ยวเราขอตัวกินก่อน อ่าโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับก็ผ่านมาชั่วโมงนึงแล้วเดี๋ยวอัปเดตหน้านิดนึงนะยังฉ่ำอยู่ฉ่ำแบบยังไม่มีตรงไหนหลุดลอกนะฉ่ำเลยนะฮะแล้วยิ่งเนี่ย position ที่ฟ้านั่งกับเตาอะควันมาทางนี้แบบบ่อยมากนะฮะทุกคนหนึ่งชั่วโมงผ่านไปยังโอเคอ่าโอเคทุกคนอ่าเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนิดนึงตอนนี้เป็นเวลา สิบเก้าห้าสิบสี่ อีกห้านาทีจะสองทุ่มนะฮะทุกคนก็มาอัปเดตหน้านิดนึงตอนนี้ความมันเริ่มออกมาแล้วจะสี่ชั่วโมงแล้วนะครับทุกคนความมันเริ่มออกมาแล้วนะครับความมันเริ่มออกมาแล้วอย่างที่บอกว่าฟันเป็นคนหน้ามันเนาะซึ่งเนี่ยตรงบริเวณนี้เออไปกินบุฟเฟ่เมื่อกี้หน้ามันแล้วมันโดนควันโดนอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะทุกคนเห็นไหมตรงบริเวณนี้เห็นปะแล้วก็ข้างจมูกเริ่มออกมาแล้วนะครับส่วนตรงนี้แอบเป็นคราบอยู่นิดนึงนะตรงแบบเนี่ยร่องจมูกตรงนี้นะอย่างอื่นคือไม่นะปกติเลยส่วนตรงแบบว่าบริเวณที่ใส่แมสอะมันมีหลุดบ้างแหละแต่ว่ามันนิดเดียวมากๆสี่ชั่วโมงเหลืออีกสี่นะฮะทุกคน
สวยวะ เปลี่ยนฉันคนเดิมให้มีความสุขกว่านี้ ว่าเข้มแข็งแค่ไหน ก็อยากอ่อนแอใส่ใคร
โอเคครับทุกคนมาถึงช่วงเวลาที่ฟานแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรอคอยนะครับนั่นก็คือตอนนี้เป็นเวลา ศูนย์ศูนย์สามสี่ นะฮะทุกคนก็คือเที่ยงคืนนะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แปดชั่วโมงพอดีเลยก็คือเป็นเวลาทั่วไปที่แบบว่าคนทำงานทาแป้งคนออกทาแป้งแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเดี๋ยวมาดูหน้ากันเลยตอนนี้นะอันนี้คือต้องบอกว่าฟันไม่ได้มีการซับอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยวันนี้เนื่องจากว่าเราใส่แมสด้วย อันนี้คราบที่แมสที่มันเกิดขึ้นนะฮะทุกคนก็จะเป็นบริเวณจมูกเนี่ยซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ตรงบริเวณนี้บริเวณนี้แล้วก็ตรงสายที่มันเกี่ยวหูถือว่าไม่เยอะมากในการติดแมสเดี๋ยวมาดูที่หน้ากันเลยดีกว่าตอนนี้เนาะความมันเนี่ยตรงบริเวณทีโซนตรงนี้เลยมัน แล้วก็หน้าแก้มข้างจมูกอย่างที่บอกไปมันคางไม่มันตรงนี้ก็ไม่มันมันมันแค่สามจุดอะเนี่ยแค่เนี้ยบริเวณทีโซนแล้วก็หน้าแก้มไม่หลุดเลยแทบจะแบบไม่หลุดเลยแม้กระทั่งฝั่งที่ใช้แปรงอะแต่ว่าไอ้พวกรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นชัดมากขึ้นกว่าเดิมเป็นปกติอยู่แล้วเนาะมันไม่ได้ทนถึงกับแบบว่าสวยเท่ากับเหมือนตอนที่เราแต่งอยู่แล้วนะแต่ว่าถามว่ามันหลุดออกมาเยอะไหมคือมันเรียกว่าเรียกว่าแทบจะไม่หลุดแล้วก็รอยเนี่ยมันก็ออกมาให้เห็นธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าตอนที่เราทาไปตอนแรกอะมันก็ไม่ได้ปกปิดขนาดนั้นเนาะอืมอ่ะ ประมาณนี้นะฮะทุกคนดูด้วยตาเปล่ากันเองเลยว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มใช้ทิชชู่ในการซับกันดีกว่าว่าความมันเนี่ยมันจะออกมาเยอะออกมาน้อยแค่ไหนนะอันนี้เป็นทิชชู่นะฮะทุกคนวันนี้คือต้องบอกว่าไปแบบหลายที่มากชาบูบิ๊กซีเมื่อกี้ก็เพิ่งคุยงานเสร็จกินมาม่าอีกโอ้โหหลายอย่างนะทุกคนดูตรงนี้นะไม่มีอะไรนะเดี๋ยวขอซับก่อน เฮ้ย พอซับแล้วผิวมันก็กลับมา feel เหมือนแบบฉันสามารถไปต่อได้อีกกันอันนี้ก็จะเป็นความมันนะฮะทุกคนเนี่ยเห็นไหมประมาณนี้เลยถือว่าปานกลางสำหรับผิวฟ้าอันเป็นผิวมันเนี่ยถือว่าแบบไม่เยอะมันแค่นี้คือถือว่าไม่เยอะแบบปกติมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะคุมความมันได้ดีด้วยซ้ำยิ่งแปดชั่วโมงเป็นแปดชั่วโมงที่ไม่ได้ซับเลยเนี่ยก็คือถือว่าแบบน้อยแบบมากๆนอกนั้นคือผิวยังสวยนะอันนี้คือบอกเลยว่าชอบมากๆจริงๆก่อนที่จะไปสรุปผลเนี่ยในวันนี้ว่าแบบเฮ้ยเรามันเหมาะกับแป้งมันเหมาะกับผิวแบบไหนผิวมันโอเคไหมหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยฟ้ารู้สึกว่าอยากลอง touch up แป้งก็คือเป็นการเติมดูว่ามันจะแบบขนาดไหนอะพอเราเติมไปเนาะเติมนิดนึงเป็นเบอร์เดิมเลยฮะทุกคนเป็นเบอร์ศูนย์สองเนาะ natural เนาะ feel แบบซับๆเนาะ เติมได้เลยอะทุกคนเติมแบบ touch up ระหว่างวันได้เลยอะพกแป้งไประหว่างวันอะได้เลยอ่ะเดี๋ยวดูตรงจมูกนะเป็นคราบใช่ไหม ปกติถ้าแป้งที่เนื้อมันไม่ดีพอทุกคนเวลาเราเติมอย่างเงี้ยมันจะเป็นคราบนะครับเวลาเราไปเติมระหว่างวันอย่างเงี้ยมันจะเป็นคราบแต่อันนี้คือไม่เป็นว่ะมันเติมได้จริงอะ ผิวก็คือกลับมาผ่องเหมือนเดิมเลย I love อ่ะเดี๋ยวเติมอีกฝั่งหนึ่งชอบชอบอันนี้พูดเลยว่าชอบ เติมปุ๊บคือออกจากบ้านได้อีกครั้งหนึ่งและแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยในเรื่องของการกันน้ำที่เราจะใช้ฉีดคือสเปรย์น้ำแร่ขวดใหญ่อย่างนี้นะ โอ้ยไหลแล้วไหลแล้วโอ้ยอืมอืม โอ้ยจุ่ม พอ ได้เลยได้เลยได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชูนะ สีขาวเลยนะ ค่อนข้างแสบตาเลย รุนมาก ถ้าแป้งออกมันจะเป็นคราบเหลืองเลย ลิปแทนที่ออกไม่มีคราบเหลืองเลย ว้าว ไม่มีคราบเหลืองติดเลยความรู้สึกคือเหมือนมันยิ่งผ่องขึ้นจริงๆเข้าผิวมากขึ้นเลยจริงๆนะสวยขึ้นเลยนะฮะทุกคนคือผ่องแบบผ่องขึ้นคือแทบจะไม่มีออกมาเลยนะครับถ้ามีก็จะมีแค่ลิปตรงนี้นิดนึงแต่แป้งไม่หลุดจริงๆจ้าสำหรับแป้งของพริมบายพิมรี่พายจ้าไม่หลุดจ้าดูดิเออ เลิศจริงอะไรจริงนะแม่พิมพ์นะจ้าอ่ะโอเคก็เดี๋ยวมาสรุปกันเลยนะครับทุกคนสำหรับ แป้งพริ้ม by พิมรี่พายนะครับทุกคนโดยเกณฑ์ที่เราจะใช้สรุปมีดังนี้จากทุกคนก็จะมีเป็นความปกปิด ความติดทน ความคุมมัน กันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็ความเบาสบายผิว finish look ที่ได้ แพ็กเกจ แล้วก็ราคานะฮะความปกปิดฟ้าอันให้ หก เต็ม สิบ อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่ต้องการปกปิดรอยสิวมากนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครที่มีรอยต่างๆเนี่ยฟ้าแนะนำให้คอนซีลเลอร์ก่อนแล้วก็ค่อยลงอันนี้คือจะเนียนเลยเนาะความติดทนเนี่ยเก้าเต็มสิบเลย อันนี้ให้เลยจริงๆทุกคน เก้า เต็ม สิบ คือติดทนจริงๆ เมื่อกี้ทุกคนน่าจะได้เห็นภาพทั้งทุกอย่างไปหมดเรียบร้อยแล้ว ความคุมมัน แปด เต็ม สิบ จากที่ปกติฟ้าเป็นคนที่หน้ามันมากๆอะทุกเหลือแค่เนี้ยถือว่าแบบไม่ได้เยอะเลยไม่ได้ไม่ได้เยอะเลยนะกันน้ำกันเหงื่อเนี่ยโอ้โหเอาไปเลยเก้าจริงๆเก้าเอาไปเลยเก้าคำเคลมที่เขาบอกว่ายิ่งโดนน้ำยิ่งผ่องอันนั้นก็คือเรื่องจริงนะฮะความสบายผิวฟ้าให้แปดมันเป็นแบบแป้งที่ไม่ได้ finish ที่รู้สึกว่าแบบมันหนา มันแบบเฮ้ยมันมันเฮ้ยมัน crack ผิวมันอะไรอย่างนี้ finish look ที่ได้เนี่ยอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นคะแนนนะครับทุกคนแต่ว่าเราก็จะบอกว่ามันจะเป็นแนวไหนเนาะคนผิวแห้งเนี่ยอันนี้ขอ question mark นิดนึงอาจจะไม่ค่อย love อาจจะรู้สึกว่ามันแห้งหรือไม่ก็อาจจะต้องบำรุงผิวให้มันแบบดีมากๆอาจจะต้องแบบมอยเจอไรเซอร์หนักๆเพิ่มความชุ่มชื้นหนักๆก่อนทาอันนั้นน่าจะโอเคสำหรับคนผิวแห้งแต่ถ้าอยู่ดีๆแบบบำรุงผิวไม่ดีอะฟันว่าคนผิวแห้งน่าจะแบบยากอยู่อืมแต่คนผิวมันเนี่ย love แน่นอนไปซื้อตามได้เลยจริงๆแพ็กเกจเนี่ยชอบนะส่วนตัวชอบคือถือออกมาแล้วมันไม่อายใครอะถึงแม้ว่ามันจะเป็นพลาสติกก็ตามนะแต่ฟันให้เจ็ดเต็มสิบราคาหกร้อยเก้าสิบบาทแอบหนักใจนิดนึงอ่ะทุกคนเพราะว่ามันจะมีแป้งอยู่แบรนด์หนึ่งที่พูดชื่อปุ๊บทุกคนก็รู้จักแน่นอนก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าบาทซึ่งฟ้ารู้สึกว่าตัวนั้นกับตัวเนี้ยใกล้เคียงกันมากใกล้เคียงกันมากถ้าอยากจะ save บางคนก็อาจจะแบบเอาตัวนั้นใช้ตัวนั้นไปเลยคือราคามันครึ่งหนึ่งของตัวนี้เอาจริงตรงนี้ฟ้ามองว่าฟ้าไม่สามารถที่จะให้คะแนนได้ว่าราคามันให้เพราะว่าบางคนอาจจะแบบ
มีกำลังทรัพย์ไม่เหมือนกัน
มีกำลังทรัพย์ไม่เหมือนกันใช่แต่ถ้าเกิดว่าพูดในมุมมองของฟ้านะค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงคือเพิ่มอีกนิดเดียวอ่ะ counter brand เลยนะ <laughs> เอาเป็นว่าตรงนี้ฟ้าขอไม่ลง detail เยอะแล้วกันว่าเฮ้ยสรุปมัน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 ยังไงแต่ว่าส่วนตัวฟ้าฟ้ามองว่าในมุมมองของนักศึกษาราคาแอบแรงค่อนข้างที่จะแบบแรงเลยนะฮะทุกคนส่วนในเรื่องของการแบบว่าเฮ้ยฉันจะใช้พับหรือว่าใช้แปรงดีเนี่ยฟ้ามองว่าถ้าเกิดว่าใช้พับอะทุกคนก็คือตามเขาเคลมเลยคือมันมีความแน่นมันมีความปกปิดจริงๆนะครับถ้าใช้พับแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่อยากแบบได้ความเป็นเบาเนี่ยคือใช้แปรงคือโอเคเลยแล้วส่วนตัวฟ้านะถามว่าชอบแบบไหนชอบแบบใช้แปรงมากมันเหมือนแบบผิวเราเป็นอย่างนั้นแล้วอยู่ดีๆเฮ้ย
ได้งานผิวเลย
เออผิวเราแบบอยู่ดีๆสวยอะไรเบอร์นั้นเลยทุกคนคืออย่างนั้นเลยนะครับตามที่ทุกคนเห็นไปเลยส่วนตัวฟ้าอันจะชอบใช้แปรงนะครับทุกคนก็คิดว่าหลังจากนี้ก็น่าจะแบบทุกวันแล้วแหละอืมจริงๆแบบเฮ้ยวันไหนขี้เกียจก็ ทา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 ไปใช้แปรงนะไวด้วยแล้วก็ได้ผิวที่สวยด้วยนะจ๊ะทุกคน ต้องบอกก่อนนะครับทุกคนว่าทุกอย่างที่ฟาอันพูดไปเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของฟาอันแล้วก็ทีมงานที่อยู่ด้วยกันเลยไม่ได้มีแบบอ้างอิงจากแบบหลักการสากลอะไรแต่อย่างใดคือเราเอาเราเป็นเป็นหลักเลยนะครับทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังจะตัดสินใจเนี่ยซื้อแป้งตัวนี้อยู่นะครับว่าเฮ้ยฉันควรซื้อดีไหมหรือไม่ซื้อดีไหมนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนมาจนถึงตอนนี้ก็อยากจะขอบคุณจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็คลิปหน้าอยากให้ฟาอันรีวิวอะไรยังไงตัวไหนทดสอบกันน้ำกันเหงื่ออะไรยังไงก็อย่าลืมมาพูดคุยกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฟาอันสุดติ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย